ที่เรามาวัดเพราะเราเมตตาทั้งตนและผู้อื่นด้วย เมตตาตนเราก็ต้องการหาความสุขที่มั่นคงถาวร ไม่ได้สร้างบาปสร้างสร้างเวรกับใครเลยสร้างแต่ความดีแล้วก็ได้รับความสุขเป็นผล เมตตาผู้อื่นเราหาความสุขที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร เราให้ทานใครที่ไหน เป็นผู้ที่ถูกเบียดเบียนไม่มีรักษาศีลก็ไม่ได้เบียดเบียนทำภาวนาไม่มีใครถูกเบียดเบียน นี่เราหาความสุขถูกทาง ความสุขที่มั่นคง โดยหวังดีกับเราด้วยกับคนอื่นเขาด้วย ถ้าจะเอาเมตตาเป็น ที่กำหนดของภาวนาก็ได้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกทิศทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ รอบตัวหมด ให้มีความสุขทั่วหน้ากันเถอะ โดยสำนึกอยู่เสมอว่าที่เราหวังความสุขให้เขาบอกว่าขอขอขอให้มีความสุขถามว่าขอใครขอตัวเองเนี่ย หมายว่าขอเราให้กายวาจาใจของเราตรงกับความหวังอันนี้ ถ้าจะให้คนอื่นเขาเป็น ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความการเลือกของเขาเขาจะเลือกทำหรือไม่เลือกทำที่สิ่งไหนสิ่งที่ดีเราบังคับเขาไม่ได้ แต่อันไหนที่พอจะช่วยเหลือเขาเราก็ยินดีช่วยช่วยเหลือเขา เพราะคนเราจะมีความสุขเพราะอะไรเพราะกรรม ถ้าเราเข้าใจเหตุแห่งความสุขและก็มีใจยินดีและมีกำลังใจที่พอจะปฏิบัติตาม นั่นเราจึงจะ หาความสุขได้ นี่นี่เป็นความหวังของเราที่จะเข้าใจเหตุแห่งความสุข และมีกำลังใจด้วย นี่เป็นเหตุเพราะเหตุนี้ที่เราต้องมีภาวนาเพื่อใช้ใจของเรา ถอนตัวออกจากความโลภความโกรธความหลงที่ที่เป็นไปโดยธรรมดาถามดูเองเราต้องการแบบนี้จริงๆเหรอ เราต้องการเพราะอะไรเพราะเราหิว ใจมันหิวอะไรก็มันหิวความสุขแล้วก็แต่งความสุขภายในดีกว่า ซึ่งไม่มีโทษ เมื่อเราแต่งภายในได้แล้ว รับความเย็นความสบายจากที่เรากำหนดลมหายใจเข้าออก เรื่องอะไรที่จะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร นี่เรียกว่าการภาวนานี่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวและเอาแต่ตัวรอด เราสร้างความดีให้โลกทั้งหลาย และไม่ได้สร้างเฉพาะในฤดูนี้ เขาไปร้องเพลงกันมีเมตตาเมตตาเมตตาอ้าว เฉพาะฤดูนี้เหรอแล้วก็พอหมดฤดูนี้หายไปเลย แต่ของพุทธศาสนาไม่หายนะ ทุกวันทุกทุกเวลารอบปี ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถอะ นี่มันอยู่ที่การปฏิบัติของเรา เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ก็เป็นของขวัญให้ตัวเองและเป็นของขวัญให้คนอื่นเขาด้วย ซึ่งของขวัญอันนี้ดีกว่าของขวัญที่เป็นวัตถุของวัตถุนั้นหายได้ แตกได้ เราอาจจะเห็นว่าสนุกสักพักหนึ่งแล้วก็หายมันไม่ไม่สนใจอีกแล้ว แต่ความสุขที่ได้จาก กุศลธรรมที่เราสร้างด้วยกายวาจาใจไม่มีแก่ไม่มีเจ็บ ไม่มีแตก เป็นที่นิยมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรียกว่าเราให้ความ ของขวัญทุกวันทุกเวลา รอบปีเลย ให้ความดีของเราเป็นดีโดยรอบ แล้วก็ผลสุดท้าย มันจะป้องกันเราโดยรอบด้วยซ้ำ อย่างที่ท่านบอกว่าถ้าคนไม่ได้ทำบาป บาปกรรมอะไร บาปกรรมจะมาจากไหน มันมือเราดีไม่มีแผลขณะจับยาเผ็ดจับยาเผ็ดก็ยังจับได้เพราะมันไม่ซึมซาบเข้าไป ถ้าเรามีแผลนั่นแหละมันจะซึมเข้าไป เพราะฉะนั้นอย่าให้กายวาจาใจของเรามีแผล สร้างความดีตลอดเวลา ด้วยเมตตาตนและเมตตาผู้อื่น ให้ถูกหลัก